โอ้โห นี่ฮะเคยเห็นแต่ ในรูปพี่แกโพสต์ลงเนาะ วันนี้ได้มาเจอตัวจริงแล้วโอ้โหใหญ่มากใหญ่เบ้อเร่อเลยฮะ นี่ทีเด็ดครับ คุณปู่ แต่ดูคุณปู่ก่อนนะดูถังน้ำมันคุณปู่ก่อน ถังน้ำมันเลดนะ นี่ดูเครื่องดูเครื่อง โอ้โห ดูฮะ ดูระบบท่อระบบอะไร อ่ะให้ดูเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนฮะ นี่ดูถังลมก่อน ดูท่อดูแป๊บ โอ้โห เป็นยังไงฮะ โอ้โหสุดยอด เป็นไง เป็นไงฮะ เป็นไงฮะเต็มคาราเบล สุดยอด สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องเพทาย Channel นี่ฮะสิ่งที่ผมตามหามานาน เจอแล้วฮะเพิ่งมาถึงฮะ โอ้โห นี่ฮะพระเดิมชัย อ๋อคันใหญ่มาก เจอตัวจริงแล้วคันใหญ่มากฮะโอ้โห นี่ฮะ เสียเขาตัดอ้อยเสร็จแล้ว ครับ พี่ดนครับพี่ดน อ่ะวันนี้ผมเพิ่งมาถึงฮะเดี๋ยวขออนุญาต ถ่ายรีวิว ในโกดังรถแกหน่อยนะโอ้โหจะเห็นไหมเนี่ย โอ้ โห ใหญ่มากฮะนี่ ดูดิ อันนี้ผมจะรีวิวคร่าวๆเฉยๆนะยังไม่ ยังไม่ไปไอ้นี่ เพราะว่าเขาต้องเอาไปใช้งานกับเนี่ย นี่เซิร์ฟเซิร์ฟไว้ก่อนฮะเนี่ย นี่คือหางริปเปอร์ ระเบิดดานของค่ายกิจสมบูรณ์นะผมมาก็เพราะตัวนี้แหละฮะเนี่ย แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะฮะ ที่ที่มานะ นี่ก็คือจะมารีวิวหางริปเปอร์เจ็ดขาตัวนี้เป็นรุ่นของรุ่น Unlimited นะฮะ Unlimited Edition เนี่ย มันมีแค่สิบตัวเฮียเฮียแกบอกว่าผลิตแค่สิบตัว ก็ตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งแต่ว่าของเสียดนนี่ มี สองตัวฮะจะจองไว้สองตัว แกน่าจะมีอนาคตน่าจะ ออกอีกตัวออกออกรถอีกคันนึงฮะซื้อหางมาสองตัว โอ้โห นี่ฮะเคยเห็นแต่ ในรูปพี่แกโพสต์ลงเนาะ วันนี้ได้มาเจอตัวจริงแล้วโอ้โหใหญ่มากใหญ่เบ้อเร่อเลยฮะ แต่ว่าวันนี้ก็จะขายคร่าวๆเฉยๆนะ เพราะว่า ตอนลงหน้างานเขาจะถ่ายแบบจัดเต็มนะเนี่ย ขายคู่กับหางตัวนี้ นี่ทีเด็ดครับ คุณปู่ แต่ดูคุณปู่ก่อนนะดูถังน้ำมันคุณปู่ก่อน ถังน้ำมันเลดนะฮะ นี่ดูเครื่องดูเครื่อง โอ้โห ดูฮะ ดูระบบท่อระบบอะไร อ่ะให้ดูเซิร์ฟๆก่อนฮะ วันนี้ก็พาทัวร์โกดัง เสียเขาหน่อยฮะ พอดีเพิ่งมาถึงฮะ นี่ละคันหนึ่งที่ผมอยากจะถ่าย นี่ดูถังลมก่อน ดูท่อดูแป๊บ โอ้โห เป็นยังไงฮะ โอ้โหสุดยอด โอ้ สุดจัดจริงๆฮะลำนี้ ไม่รู้ว่าเสียเขาจะเอาไปใส่อ้อยหรือเปล่าฮะวันนี้ โอ้โห เดี๋ยวอันนี้คือคลิปนี้ก็จะถ่ายคร่าวๆเฉยๆนะ อ่ะเดี๋ยวพาไปชม พาไปชมรถ รถหล่อหน่อย พาไปชมรถหล่อเสียหน่อยเนาะ อยู่ไหนล่ะ เนี่ยคันนี้ก็ น่าจะเป็น ซีรีส์ห้าร้อย เมกา เอฟ เอ็ม ตัวนี้จะเป็นเครื่องเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหดูท่อฮะรถแกแต่ละลำ จัดเต็มฮะ นี่ที่เด็ดเราเนี่ย นี่ดูล้อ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  โอ้โห ตื่นเต้นมากฮะวันนี้เป็นวันแรกครั้งแรกฮะที่ได้มาถ่าย ไอ้ โกดังเสียเขาผมเพิ่งมาถึง เนี่ยโอ้โหคันนี้นี่ทีเด็ดเลยฮะ นี่ดู เป็นไง เป็นไงฮะ เป็นไงฮะเต็มคาราเบล สุดยอด โอ้โหพูดไม่ออกเลยอะ ใหญ่มาก สวยด้วย โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ครับเนี่ย ดูหม้อก๋วยเตี๋ยว โอ้โหหม้อก๋วยเตี๋ยวคนเข้าไปนอนได้เลยนะเนี่ย โอ้โห อ่ะ คลิปนี้ก็เซิร์ฟเซิร์ฟไปก่อนนะเดี๋ยวจะเข้าไร่ แล้วเนี่ยนี่เปิดตูดแล้วฮะเปิดตูดจะวิ่งอ้อยลำวันนี้เอา ก็อ่ะ เนาะ พูดไม่ออกตื่นเต้นตื่นเต้นฮะ ตื่นเต้นโอ้โห แถวนี้มีแต่รถไถทั้งนั้นเลยฮะ รถไถกันทั้งหมดเลย นี่นี่เป็นรถตัดแก นี่รถตัด รถตัดจอห์นเดียนะของเสียดล แต่ว่าสิบล้อแกสุดยอดเลย ไร่พเดิมชัยนะฮะ โอ้โหสุดยอดเลย สวยสวยสวย อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันในสวนเลย เนาะ ว่าจะ หล่อจะเท่ขนาดไหนเนาะคันนี้เนาะ แล้วก็หน้ายาวไม่รู้ว่าเขาจะออกไปหรือเปล่าเนาะ นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ฮะ